นี่ครับ บรรยากาศของคนกักโควิดครับพี่น้อง เขาไปเขาบ้าน อันนี้คือหน่วยส่งเสบียงครับ ส่งเสบียง นะฮะ ฝนตกกับมันฝนตก มาส่งเสบียงแล้วก็ต้องฟ้าวกลับครับ ถ้าจันชาวบ้านเขาสิด่า ตอนนี้ผมก็อยู่โควิดครับตอนนี้ โควิดดอก การกักตัว อ่ะโอเคครับ นี่ครับ
พระเอกกับพระรอง
บรรยากาศที่กักตัวนี่ครับหน่วยส่งเสบียงครับพี่น้อง
ต้องจะเรียนกระทรวงเงินยาสีฟันเนี่ยเว้ย
นี่ครับ ส่งยังได้เกาะ
ต้องยาสีฟันเนี่ยเว้ย
มีแอมเวย์พร้อมพี่น้องเดี๋ยวมีปลาพร้อม
อืม ปลามา
โอ้ย
ปลามาฝากพร้อม
นี่ครับ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
พูดแล้วครับ
ยังกันหนึ่งเม็ด
นี่ครับ นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้อง <laughs>
ยังมา
หนึ่งเมตรก็ยังว่า
เอาปลามาหมู
ห้าม
หนึ่งเมตรป้าวัดดี
ห้ามห่างกัน
สวัสดีจ้า ปลาหมูได้จักมือแล้ว
นี่ครับ
เขาจะได้สองมือสามคนนี้ล่ะ
ได้สองสามมือนี่
จ้ามาหอดวันอาทิตย์
ดีจัก เออ
อาทิตย์ยังมาแรง
เออ บ้านนี้กลางคืนก็ไปไต่เห็ดปวกก็ว่าได้บ่ ไปยังคนบ่เห็น
โอ้ย
เอาว่างไปนานเราก็ได้
ว่าอัน ว่าแล่นนั่นนี่ก็ยังว่า
ทำตามกฎทำตามกฎ เพราะว่านโยบายบ้านนี้เขาเข้มงวดมาก
ไอ้เด็กน้อยอยากมาเล่นอันนี้ก็ว่าบ่ได้เพิ่นว่าหนูละเงิดอยู่นี่
ห้ามห่างเกิน
ฮะ
เด็กน้อยมาเล่นรถระเบิดนี่ก็ว่าบ่
สิบเมตร
ก็ว่า
ได้เพิ่นว่า
อ่ะบ่
ปิกไอ้มาก
มาเที่ยวก้อนนี่ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าว่าย่านเสียโลกเฮียน้ำมุนทางเพิ่นว่า
เด็กน้อยมาย่างข้างทางก็บ่ได้ คิดบางที่พี่น้อง
มันก็เลยกลายเป็นย่างกี่ไรจักอาทิตย์หรือสิบมือจะแบบอสมว่า
เออ เออ
ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าไปฟ้องในบ้านเพิ่นว่า
เออเออ
อืม
เป็นหยังคือเขาออกมานอกหัว ก็เลยกลายเป็นก็เลยกลาย
ย่านเสียโลกเฮีย มันต้องได้ยิน ย่านเสียโลกเฮียไปต้อง
ก็นั่นแล้วมนุษย์
กด
ทาง
มันตั้งแต่ได้ยินมนุษย์หัวขวนบาดนี่
กดกดเหล็ก
คือท้าความเอาเจ้าลกแจกแหลกมาเจ้าลกแจกแหลกมานั่นเนาะโอ้
เอาก็นี่ย้อนเขาในบ้านบ่ได้ก็ย้อนว่าเห็นรถมาอยู่น้ำนี่แล้ว
ยเนาะ
นี่ก็ยัง
เดี๋ยวนี้ ป้าอำก็เลยว่า
ก็ยังว่าเมื่อวานนี่เมื่อวานเขาได้บ้านได้
จอดรถน้ำเขา
เออ
พอมาหูว่ารถจอดอยู่ในปุ๊บนี่เขาห้ามรถรถคันนี้ห้ามเข้าในบ้าน
อ่า ขันเราสิขันเราสิออกไปนี่ก็คือให้เราหนีไปเลยเพิ่นว่าห้ามให้เราเขาจังสั่นเพิ่นว่า
เออ เออ
อสมไปฟ้องทางบ้านว่าห้าม
ก็เลยกลายเป็น ประเด็น
โลกนี้อยู่ยากขึ้นตัวนี้
ห้ามเข้าบ้านอีก
อยู่ยากขึ้นบ่อยู่ยากลงตัวนี้
นั่นแล้ว อันคิดน้ำปลาอำนะ
เออเออ
แล้วก็เลยบอก
บ่เป็นหยังดอกอะไรก็แล้วแต่อย่ากลัวเกินไป
เออหมายหมายถึงว่าเขาไปได้อยู่ตาซุมือนั่น มีมีมือบ้านนี่
อ่าหมายถึงเขาเพิ่นบ่แวะนี่เพิ่นก็สามารถนอนกับยาได้เมื่อคืนนี่
โอ
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มาแวะนี่ด้านสุดท้ายเมื่อวานนี่
บ่เป็น้หยังแต่ว่าเพิ่นเข้ามานี่แล้วก็เลยกลายเป็น พระเจ้าบ่ให้เข้าไป
เออ
เลยหัวขวนกัน
ที่เขาเห็นเขาเห็นอยู่ในโลกโซเชียลบ่หรือเขาเห็นอยู่ในอัน
ว้ายนี่เราเขาเห็นรถจอดข้างๆนี่แล้ว เนี่ยแหละจังสี่ล่ะ
<laughs>
เออ
เออเขาก็เลยว่ามาคุกคีกับชุมเสียง
เป็นเป็น เออ
ว่าห้ามเขาในบ้านแต่ว่าขัดปกติขัดเรามาตะพุ่นสกลพุ่นแวะไซกระทาง
เออ เออ
เขาในบ้านได้
เออ
แต่ว่าคันเขาว่านี่อ่ะคือ เขาไปในบ้านบ่ได้
เออ ก็คือก็คือมาเอาเสื้อโลกออกไป
อ่านั่นแหละ
ที่จริงเขาบ่ได้ติดได้เลยนะ
เออ
นี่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 กักตัวได้นี่
เฮ้ย ได้บ่หลาน
ไปแล้วถอยอีก
กูแหงไปกูแหงมา
นั่นแล้ว
มากักตัวกูบ่ได้เด้
เออจังว่านั่นตาเรา
ใจขาดใจบ่ดีทั้งกู
ย้อนย้อน
บ่แม่นหยังดอก
เออ
อยากอยากบอกบริเวณนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่เขามาตรงเทพเนี่ยบ่ได้ติดครับบ่ได้ติดเชื้อหยังแม้แต่น้อยนิดก็เฮาต้องมาแยกแยะครับบ่ว่าเออถ้าป่วยมามีอาการเอออีกเรื่องนึงนี่เขาบ่มีหยังเลยเฮาต้องอิหยังก็
นี่ล่ะ
เอานี่เด้อไปหมก
ต้องมา ใส่กฎเหล็กขนาดนั้น
ปลาอีปลามาจากที่ไหน
ไปย้อนไง ไปย้อนไงมาแต่บัญจัน
อ๋อปลาย่อนบ่
อ๋อ
เออไปย้อนไง
อ๋อโอเค
เออ ได้ตัวละโลพุ่นเด้
นี่ครับเพิ่นเอาปลาย่อนมาฝากไอ้ไอ้เบ้มาฝากพี่น้องหลอดยาสีฟันพร้อมเนี่ยฮะ
มันประมาณพวกกักกันออกไปซื้อบ่
ฝาก
อืม
ได้
เออมาที่นี่ก็ยังอีกอยู่ประมาณสิบกว่ามื้อกดเนาะ
อีก นี่มาได้สองมื้อเห็นบ่
ตามกดเนาะ
ประมาณสิบสองคนละป้า
อีกสิบกว่ามื้อจังได้พ้อกัน
เออ
สิบสองคนละ
เออที่มึงกูไม่ว่าได้บัดที่ข้ามึงอย่าโบยได้บัด
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง
เพราะว่ากะ
อิหยังก็แล้วแต่ก็อย่าสิดราม่าหลายครับพี่น้อง
คันคันอยู่ฮอดนี่แล้วคันมีงานก็จังหน่อยก็ให้อยู่บ้านคือเก่าแหละพรลงไปผู้เดียวเบิ่งซะเกิน
นี่ฮะ
เออ
นี่คิดบางที่พี่น้องนี่ถนนนี่
เพราะว่าเจ้าคนนั่งกักตัวอยู่นี่ดูอะไร
ห้ามลูกหลานเอามาไอ้
อันเพราะว่ารถล่าหยังเก่าขึ้นมาเบิดนี่เลย
มาอยู่ถนนนี่ มันเกินไป
คนมาหมด
เข้าใจอยู่กฎคือกฎ
จ้ะ
แต่ว่าก็
เพราะว่าเด็กน้อยครูก็ได้ประกาศว่า
ต้องเบิ่งครับเป็นเคสๆไป
ปิดเทอมสอบเดือนนี้เดือนหน้าเรียนออนไลน์ครูก็แจ้งมาเบิดแล้วรายละเอียดนั่น
เออ เออ เออ
กับประมาณต้นเดือนตุลานี่ก็สอบหรือสิ้นเดือนกันยานี่แหละแต่ว่าก็เริ่มส่งออนไลน์มาให้สอบแล้ว
เออ ฮอดต้นปีหกห้าพอดี
ก็สิพุ่นตัว
เออบ่โดน
ขึ้นมอใหม่พุ่น
บ่โดนดอกเพราะว่ามันอีก
นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝน
ครู
บ่กี่เดือน
ตกครับมื้อนี้
ยังว่า
ต้นปี
ฝนตก
เออพอดีล่ะจบพี่น้องจบ
หกห้า
มื้อนี้วันที่หนึ่งบ่วันที่หนึ่งกันยา
นี่ก็มาอยู่บ้านกับยายเด้อเรียนมหนึ่งอยู่บัดน้ำเรียน
หวยออกครับมื้อนี้ผมก็เดินทางกลับครับเดินทางต่อ
เรียนกันเลยว่า
เออเออเออจะมันเข้าทางเด็กหน่อยค่ะ
เพราะว่า เขาบ่ให้ผมเข้าบ้านแล้ว
มันก็อยากมีมันก็อยากมา
เมื่อวานเข้าบ้านได้ครับ
ออนไลน์มันก็
ก่อนจะเข้ามานี่
ห้องเนาะ
เอ้าก็ส่งงานอยู่นี่ครูโทรนำก็ยังมาอีน้องแต่ว่าเตยนั่นมักเรียนบ่ขาดเรียนออนไลน์บ่ขาดจากวิชาเลยเตยนั่น
เออ เออ
นี่ครับ
มักยังมาเพิ่นอยากไปอั่น
นี่ครับเวลาคุยกันกะเขาว่าห้ามเกินสองเมตรครับนี่ประมาณสี่เมตรครับนี่ประมาณ
มหาวิทยาด้วย
เออ
สี่เมตรหรือห้าเมตรนี่แหละ
ถอยออกถอยออกอยู่นี่
<laughs> ทำตามกฎครับทำตามกฎ
มาถ้าฝนตก
ย่านกันปั้นออก
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านเนี่ย
อันนี้
เออ
ฝนเศร้ายังงันดอกยังไป
เออ
นี่ตะโกนบอกกันครับพี่น้อง
คุยกันไหม
เออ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 ใช้ตั้งแต่มีบักฮุ่งตำ
อืม อืม
คงว่าเอิร์ธแต่ยังว่าเสียบมันรวมซื้อมาอีก
เออ เออเดี๋ยวเห็ดจะมาเกิดได้หมอแกงให้หรอก
เอามาเจ้าแล้วเก็บอยู่หมองเก็บเที่ยวก้อนนี่ฮอตะ
นั่น อืม
อ่ะโอเคครับพี่น้องนี่บ้านหลังหนึ่งครับ
ปุ่นไม้ยอดบอกไง
นั่นน่ะ
นี่บ้านหลังหนึ่ง
เออ
มากักโตกันมาเมื่อคืนนี่ครับตัวนี้บ้านหลังนี้นี่ครับ
เออมันเกิดมัน
นี่มาเมื่อคืนนี่ครับ
เรื่อยๆอยู่
กักโตคือกัน <laughs> ผมก็อยากจะบอกนิดนึงครับว่าเราต้องเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งหมายถึงว่าต้องมีอาการครับมีอาการแน่ยังเขาจังหวะที่หนึ่งนี่ก็เข้าใจยกกฎคือกฎแต่ว่าเราก็ต้อง
ดีแล้วปกติแล้ว
เราก็ต้องเอ่อเบิ้งแน่ครับบ่ว่า
เออบ่มีหยัง
บ่นว่าเราก็สิเข้มงวดจนเกินไป นี่บ่ให้ลูกหลานออกมาจากข้างนอก มันบ่ใช่ครับ โดยเฉพาะตรงนี้ครับ ลูกหลานมาแล่นเล่นอยู่หม้องถนนนี่ เขาห้ามแล่นพี่น้อง ห้ามเอามาย่างอีกต่างหาก ผมมาฟังแล้ว โอ้ มันก็กลัวจนใช่เหตุ กลัวจนเกินเหตุว่ายังไง นี่ครับ มีหัวกั้นครับนี่
ข้าวเดียวกับเด็กเขาในบ้านเรา
นี่ครับ มีหัวกั้น อิหยัง ซองหยังนี่ ถุงหยังนี่
เออ นี่ละไปมันเสีย
ป้ายเสียบ่ ป้ายเขาเขียนว่าจั่งใด
อ่าห้ามคนภายนอกเข้า ในบริเวณนี้มีคนกักตัวสิบสี่วัน
ห้ามภายนอกเข้า
ห้ามคนนอกเข้า
เออ
ถ้าเข้าแล้วคือห้ามออก
บ้านนี้เขาก็มาส่งอาหารอยู่หัน
อืม
เดี๋ยวฉันเห็นนะ อันนี้คน
อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
อันพระเจ้าโทรถามอยู่หมู่หนูว่าเอา
การกักตัว อ่ะ นี่ นี่ครับพี่น้อง ผมสิ ผมสิตายต่างค่าอันเพิ่น
เดี๋ยวสิฟัน
แต่สิฟันเพิ่น
แม่ไก่จะสิฟันแอมเบ้
พระเจ้าแผ่นดินก็เสียใจว่าได้ซุมือนี่
เออ
จั่งใดบัดนี้
บาทนี้ก็ว่างลงอันนั้นหนาตะกร้านั่น
เออวางลงตะกร้า
มาลงนี่บ่
ไปหอดเฮียนกูสิไปฉีดยาฆ่าเชื้อโรคหัน
ฉีดยาฆ่าคือบ่เผาไฟโลด มัน <laughs> จบๆไป <laughs> ให้มันแล้วไปโลดไปหยังล่ะ
เออกัน เอาอยู่พุ่นคือกันเขาได้เงินมากเขาเอาแต่ตะกร้าฉีดแอลกอฮอล์จะ
เฮ็ดมันคัก เออ
อ่า
เฮ็ดให้มันถือกฎเฮ็ดให้มันถือกฎไทบ้านตัว
เปียกมันยอดพุ่นเขายังเก็บ
เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
เออมันต้องสิถือใจไทบ้านตัวไปได้บ้านนี้
อืม
จ้าจ้าไป ได้เงินเลย
แต่งั้นน่ะไปได้บ้าน
เออจะอย่าค่าตะบังคนทางเนี่ยมันปิวหล่อนออกจากตะแกรงรถเนี่ยนั่น
เออย่านกันปานปอบ เออ ไปไปไปอยู่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัย
เขาก็ถือเป็นเรื่องตลกเอานะป้า
แม่นแม่นแม่นที่เป็นเรื่องตลกเอา เครียดมันหรอก เออจอย
<laughs> ไปไปไป เดี๋ยวกูมาใหม่ดอก <laughs> เอานี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศของไอ้ <laughs> การกักตัว ผมเบิ่งแล้วก็โอ้ ขำพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก เพราะว่า จั่งใดล่ะ อิหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เกิดแก่เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เราบ่ต้องกลัวต้องย้านอิหยังมากมายขนาดนั้น โควิดก็คือไข้หวัดชนิดหนึ่ง รักษาให้ได้ รักษาให้ได้ ที่เราย้านนี่ย้าน ผมก็บ่แม่นว่าโลกสวยนะครับ ก็คือว่า อืม เราต้องเบิ่งครับ ต้องเบิ่ง กลุ่มเสี่ยงก็หมายถึงว่า เอ่อ คนที่เป็นโรคหรือป่วยหรือมีอาการ นั่นล่ะครับ คือเราต้องป้องกัน นี่คนอยู่ดีดีอยู่บ่มีปัญหาหยังนี่เราก็อย่าสิไปอันนั้นเกินไป นะฮะ ผมบ่มีปัญหาดอก ผมบ่ย้านบ่หยังอยู่แล้ว เพราะว่าชีวิตเราเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เรื่องตายเรื่องธรรมชาติครับ อย่าไปย้านครับ อย่าไปจิตวิตกปานนั้น อ่ะ นี่แหละครับ ผมก็อาจจะสวนกระแสนิดนึง อาจจะบ่คือชาวบ้านเขาดอก นี่ครับ เขาว่าห้ามเข้า ผมก็เข้ามานี่ครับนี่ เข้ามาก็มากินมาหยังนี่แหละกับลูกกับหลาน กับน้องกับนุ่ง นี่ครับ สถานที่กักกันครับ
สถานกักกัน
กักกันไว้ได้เขาก่อน
นี่ครับ ไม่ย่านหยังกระดอกกระเดียลูกหลานก็ยังบ่ย่านอยู่
เออ ผมบ่ย่านดอกกันย่านซุ่มเบ้านั่นน่ะ
<laughs> ย่านเบา
เป็นบอกว่าเช่า บ่มีกาแฟบ่
เสียบน้ำพี่น้องเสียบน้ำ
มีกาแฟ
นี่นะครับ สถานสถานที่กักกันตัว บรรยากาศแบบบ้านๆครับ
อืมคืนนี้เหรอ?